ทำนายดวงชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษใน เดือนพฤศจิกายน 2566 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีเมษกับ ลัคนาเมษ ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือน ตุลาคม 2566 ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านใดที่อยากจะดูดวงแบบละเอียด ท่านที่ต้องการดูดวงแบบละเอียด ดวงที่เป็นของท่านเอง ท่านที่ต้องการดูดวงแบบละเอียดที่เป็นดวงของตัวท่านเองจริงๆเนี่ย ก็ให้ติดต่อนะคะ ให้ติดต่อทางไลน์เท่านั้นค่ะ มีค่าครูค่ะ เอ๋จะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิป ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ย เหมือนคุณน่ะ เริ่มจะ รู้ความจริงนะ ใบเนี้ยเหมือนกับว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยเจอมาหมดทั้งความทุกข์ ความสุข เรื่องราวมากมายที่มันประดังประเดเข้ามาเนี่ย คุณจะได้รู้ความจริง คุณอาจจะ บังเอิญไปได้รู้ความจริง คุณอาจจะมีโอกาสบังเอิญได้ไปรู้ความลับของคนอื่นก็ได้ ในเดือนพฤศจิเนี่ยเป็นเดือนแห่งความสุขของคุณนะ จะมีการพักผ่อนหย่อนใจที่ดี คุณจะมีความสนใจศิลปะแขนงต่างๆ ทั้งการดนตรี การเล่นเครื่องดนตรี รวมไปถึงการวาดภาพ การระบายสี การถ่ายรูป การจัดดอกไม้ การแต่งกลอน คุณจะเยียวยารักษาแผลใจด้วยการ ร้องเพลง คุณมีแผลในใจ คุณจะมีความสุข และผ่อนคลายความเครียดจากการ ใช้ศิลปะ เช่น การดูการ์ตูน การฟังเพลง การดูหนัง เป็นเดือนแห่งการรีแลกซ์ คุณจะมีความสนใจในด้านการเรียนทางด้านศิลปะ รวมไปถึงพวก การเรียนร้องเพลง การเรียนเล่นเครื่องดนตรี คุณจะพยายามหยุดพักเพื่อสงบจิตใจไม่ให้ เรื่องวุ่นวายต่างๆมันเข้ามากระทบ ทำให้คุณเนี่ย เครียดที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความทุกข์และคุณก็ พยายามที่จะ ก้าวข้ามความทุกข์มีความทุกข์บางอย่าง คุณพยายามหันหลังให้กับอดีตที่เจ็บช้ำ คุณพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีคุณเดินหันหลังให้อดีต อดีตที่ผ่านมามันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คิดใหม่ทำใหม่ก้าวไปข้างหน้าคุณมองหาอนาคตและจะลงมือทำคุณจะทิ้งความผิดหวังและความทุกข์เดิมๆเอาไว้ เพราะคุณไม่อยากจะ จมปลักอยู่กับอดีตที่มันเลวร้ายนั่นเอง คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตโดยที่ว่า คุณต้องการที่จะ มีความสุขคุณต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และคุณก็ได้รู้ความจริงในหลายๆอย่างอ่ะเหมือนกับว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการอย่างรู้ความจริงนะ คุณอาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างที่ คุณไม่เคยรู้มาก่อนคุณกำลังจะได้ทราบความจริงบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเอ้ยบนโลกใบนี้มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอบนโลกใบนี้มันมีความลับเรื่องนี้ด้วยเหรอเดือนพฤศจิกายนน่ะมันเป็นเดือนที่คุณจะได้รับรู้ สิ่งต่างๆคุณอาจจะได้รู้เรื่องเอเลี่ยนได้รู้เรื่องอะไรแปลกๆได้ไปรู้ความลับของคนอื่นได้ไปรู้เรื่อง ที่เขาปิดบังเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ได้ ชีวิตมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม กระแสของกรรมอะ เหมือนคุณน่ะ พร้อมแล้วที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณ เจอปัญหา คุณมีความสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่งอะ เหมือนคุณน่ะสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับใครสักคนหนึ่ง แต่ไพ่มันก็บอกนะว่า สิ่งที่คุณ สงสัยอ่ะมันเรื่องจริง คุณจะมีปัญหากับผัวเมียคู่หนึ่ง คุณเป็นคนมีศีลธรรมนะ และเป็นคนที่มีความกล้าหาญด้วย ความพยายามของคุณเนี่ยนะ ความพยายามของคุณจะได้รับผล คุณจะ สามารถเอาชนะอุปสรรคและศัตรูได้ คุณเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันและ เอ๋อยากจะบอกนะว่า คือ คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินเพราะเรื่องสุขภาพอ่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับโรคมะเร็ง คุณมีดวงจะเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ สิ่งที่คุณควรรู้เนี่ยก็คือ คุณจะมีปัญหาเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา ขอให้คุณอดทน ความกล้าหาญของคุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากใครสักคน ตอนนี้คุณกำลังสงสัยหรือเคลือบแคลง อะไรบางอย่าง คุณอาจจะมีความสงสัยใน ตัวใครบางคน คุณอาจจะสงสัยในตัวเพื่อนร่วมงาน อาจจะสงสัยหรือเคลือบแคลงในตัวของคนรักก็ได้ ญาติพี่น้อง ก็ทำให้คุณเนี่ยหนักใจ ในบางท่านเนี่ยญาติจะมายืมตังค์ด้วยนะ มีญาติเนี่ยจะมายืมตังค์คุณเลยนะ ทำให้คุณเนี่ยโอ๊ยหนักใจปวดใจเหลือเกิน เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้ว ยังจะมีคนมายืมเงินอีก จริงๆอ่ะคุณอ่ะมีตังค์นะ แต่คุณอ่ะใช้จ่ายเงินประหยัดน่ะ คุณอ่ะมีเงิน คุณมีเงินแต่คุณใช้จ่ายเงินประหยัด คุณจะได้รับรู้ว่าเพื่อนที่คุณคบเนี่ย เพื่อนที่คุณรัก เพื่อนที่คุณมอบความจริงใจให้ เขาก็ไม่ได้จริงใจอะไรกับคุณเลย คุณต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะให้ระวังโรคเกี่ยวกับ ขา โรคเกี่ยวกับขา การงานของคุณก็ยังมีความเจริญก้าวหน้า คุณจะได้เจอหมอเก่งๆนะ ไพ่บอกว่าให้คุณระวังเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บที่มัน จะเข้ามา คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะ และไพ่มันก็เตือนถึง ความคิดด้านลบที่คุณมี ความหึงหวง คุณมีความหึงหวงในตัวเพศตรงข้าม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเพศตรงข้ามมันไปในทิศทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ คุณรู้สึกโกรธ รู้สึกหึงหวง คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักเนี่ย มันเดินมาถึงทางตัน ในบางท่านเนี่ย อาจจะตัดสินใจ แบ่งมรดกให้แฟนแล้วขอหย่า ในบางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจขอแบ่งมรดกกับคนรักแล้วก็หย่า คุณมีความหนักใจเพราะว่า ญาติรบกวนเรื่องเงิน คุณมีศัตรูเป็นผัวเมียคู่หนึ่ง แล้วก็คู่ครองคนรักก็ทำให้คุณหนักใจ แม้แต่เพื่อนฝูงเนี่ย คุณก็รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่มีความจริงใจอะ ช่วงที่ผ่านมาเหมือนคุณต้องสู้อยู่ตลอดน่ะ เหมือนคุณหยุดไม่ได้เลย คุณไม่สามารถไว้วางใจใครได้ คนที่คุณไว้วางใจได้ก็คือ ตัวเอง เมื่อคุณกดดันมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยหันเข้าหาเนี่ยดื่มเหล้า คุณเป็นคนทะเยอทะยานนะ และคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นน่ะ สิ่งเนี้ยมันเกิดจากการที่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มองการไกล คุณเป็นคนที่รู้นะว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไร คุณต้องการที่จะ ร่ำรวยและมีอำนาจ คุณรู้ว่าอำนาจเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่าถ้าคุณไม่มีอำนาจเนี่ย คุณก็ถูกคน กลั่นแกล้งรังแก ไพ่สะท้อนนะว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะใช้สติปัญญาเนี่ยในการแก้ปัญหา และคุณก็สามารถทำได้ดีด้วย คุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นนะ คุณมีปัญหาชีวิตก็จริงอะแต่คุณอะสามารถทำให้ปัญหาที่มันเข้ามาเนี่ย เปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย พบกับความก้าวหน้า ความสำเร็จ ได้ เพราะคุณเป็นคนที่เก่ง เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่คุณเผชิญเนี่ย คุณสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดันที่ดีได้ สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษโชคดีค่ะ